มาพูดถึงเรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปน่ารักกันบ้างนะคะ
ครับ
Red Velvet นั่นเองรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีสองสาวออกมาเดบิวต์เป็นยูนิตพิเศษด้วย
อืม ครับ
มีรายงานว่าไอรีนและซูกิค่ะสองสมาชิกสาวแห่งวง Red Velvet กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวเพื่อเดบิวต์ยูนิตพิเศษวงแรกของวง Red Velvet ในตอนนี้ โดยไอรีนและซูกิอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมความพร้อมแล้ว ส่วนวันและเวลาในการเดบิวต์เปิดตัวของยูนิตพิเศษที่ยังไม่มีการตั้งชื่อนี้ ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใดค่ะ
นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่วง Red Velvet Debut ในปี สองพันสิบสี่ ที่ Girl Group ระดับแถวแนวหน้าของวงการ K-pop วงนี้นะฮะก็จะเป็นยูนิตพิเศษที่เรียกว่าเป็นวงแรกเลย ส่วนสองสาวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยทำยูนิตพิเศษนะครับในช่วงเป็น rookie กับทาง เอส เอ็ม Entertainment มาแล้ว โดยใช้ชื่อยูนิตว่า เอส อาร์ สิบสี่ จี นะฮะ Seulgi and Irene นะครับ โดยทาง เอส เอ็ม ต้นสังกัดได้ออกมายืนยันเป็นทางการแล้วนะครับ บอกใช่ทั้งคู่นะครับ ก็จะมีอ่ายูนิตพิเศษเนี่ยเป็นวงแรกของ Red Velvet ครับ
อืมน่ารักเก๋ไก๋
นะ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ